สวัสดีครับ วันนี้จะสาธิตการใช้งานนะครับ เครื่องล้างจาน Franke รุ่น FDW หกหกหนึ่งสาม ครับ อี หก พี A บวกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องล้างจานแบบ built-in นะครับ ก็เวลาติดตั้งใช้งานก็ build เข้ากับตู้เฟอร์นิเจอร์นะครับ อันนี้เวลาเราเปิดประตูออกมานะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ย จะแนะนำว่านะครับ ตรงนี้จะเป็น กระปุกใส่เกลือนะครับ หมุนเปิดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่เกลือลงไปนะครับ เกลือเนี่ยจะช่วยปรับสภาพน้ำนะครับ ให้เป็นกลางนะครับ ก็จะทำให้เครื่องเนี่ยล้างได้สะอาด แล้วก็ตัวเครื่องภายในเนี่ยจะไม่เป็นสนิมนะครับ เกลือเป็นเกลือที่ใช้สำหรับเครื่องล้างจานเท่านั้นนะครับ เทลงไปประมาณหนึ่งกล่องนะครับ เขามีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับ แล้วก็ปิดไว้แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้กระปุกไอ้กระบอกนี้เนี่ยจะใช้สำหรับเวลาเราเติมเกลือนะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็เทเกลือลงไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นใบพัดด้านล่างนะครับสำหรับฉีดน้ำขึ้นนะครับ แล้วก็ ข้างบนเนี้ยจะมีใบพัด ปัดฉีดน้ำขึ้นลงอีกอันหนึ่งนะครับ เวลาที่ เราใช้นะครับ หรือใช้คานครั้งแรกเนี่ย ต้องเช็คดูว่ามันหมุนได้ไหมด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะมัด กันมันหมุนไว้เวลาตอนขนส่งนะครับ หรือตอนออกจากโรงงานใหม่ๆ ก็ต้องแกะตรงที่เขามัดออกให้เรียบร้อยนะครับ ให้มันหมุนได้ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นฟิลเตอร์สำหรับกรองพวกเศษอาหารนะครับ หมุนทวนเข็มออกมานะครับ แล้วก็สามารถเอาไปล้างทำความสะอาดได้เวลามันมีเศษอาหารตกค้างนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ยกเปิดทำความสะอาดได้เหมือนกันนะครับ เวลาใช้ก็ประกอบกลับลงไปเหมือนเดิม ตัวนี้ก็ ใส่แล้วก็หมุน ล็อก สุดๆแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ด้านหลังของฝาเครื่องนะครับ ก็ทางซ้ายเนี่ยปุ่มนี้จะเป็นปุ่มกดนะครับ กดแล้วมันจะเด้งขึ้นมานะครับ ก็สามารถใส่เป็น ก้อน detergent นะครับสำหรับล้างทำความสะอาดนะครับ ใส่ลงไปในช่องนี้ พอเราใส่ปุ๊บแล้วเนี่ย เราก็ปิด ฝาลงไป ฝานี้จะเปิดอัตโนมัติตอนที่เครื่องทำงานนะครับ ในระหว่างที่เครื่องทำงานฝานี้จะเปิดเพื่อดีด detergent ออกไป ส่วนทางขวาตรงนี้นะครับ จะ เปิดขึ้นมาได้แบบนี้ดันขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่น้ำยาแวววาวหรือเป็นน้ำยา rinse aid นะครับ เพื่อช่วยให้ จานเนี่ยเวลาล้างเนี่ยมีความเงางามแล้วก็ช่วยให้แห้งด้วยถ้าเราใช้ rinse aid แบบที่เขาเขียนว่า dry นะครับแนะนำที่แนะนำตัวที่เขาเขียนว่า dry นะครับเวลาซื้อนะครับมันจะช่วยให้จานแห้งดีขึ้นด้วยนะครับ เติมลงไปนะครับจนถึงจุดที่เขาเขียนว่า max นะครับแล้วก็ปิดฝานะครับ แบบนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ ทีนี้มาดูตัว control ด้านหน้านะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปุ่ม on off เครื่องนะครับเปิดปิด P เนี่ยกดเพื่อเลือกโปรแกรมนะครับอันนี้ก็คือโปรแกรมนะครับ มีทั้งหมดหกโปรแกรม นะครับส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับตัวอันบนเนี่ย จะบอกว่า มีเกลือหรือเปล่านะครับ ถ้าไฟติดแสดงว่าไม่มีเกลืออยู่ในกระปุกนะครับส่วนอันนี้เนี่ยก็คือเป็นไฟแสดงสถานะของน้ำยา rinse aid นะครับหรือน้ำยาแวววาวนะครับว่ามีหรือไม่มีนะครับ ถ้าน้ำยาหมดนะครับหรือไม่มีน้ำยาอยู่เนี่ยไฟก็จะติดขึ้นมาแสดงให้เราเห็นนะครับเพื่อให้เราเติมนะครับ ส่วนเกลือก็ถ้าหมดก็เขาก็จะขึ้นไฟบอกเราแล้วก็หาเกลือมาเติม วิธีการใช้งานนะครับ ก็กดเปิด นะครับ นะครับไฟก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เปิดประตูก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยกดเปิดแล้วค่อยเลือกโปรแกรมนะครับเวลาทุกครั้งที่ใช้งานไม่ใช่ปิดประตูแล้วค่อยกดนะครับ เปิดประตูออกมาแล้วก็กดเปิด ทีนี้จะเห็นว่าไฟเนี่ย นะครับน้ำยา rinse aid เนี่ยติดเท่ากับว่าตอนนี้ผมไม่ได้ใส่น้ำยา rinse aid ไว้นะครับ แล้วก็เกลือผมใส่ไว้แล้วฉะนั้นเนี่ยไฟก็จะไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็เลือกโปรแกรมให้เหมาะกับการใช้งานนะครับโดยการกดปุ่ม P เนี่ย กดทีนึงนะครับไฟสีส้มเนี่ยมันก็จะเลื่อนโปรแกรมไปเรื่อยๆนะครับ กดไปเรื่อยๆมันก็จะวนลูปไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกอันที่เราต้องการ อันแรกนะครับเป็นโปรแกรม Eco นะครับก็จะเป็นโปรแกรมประหยัดพลังงานนะครับตัวนี้จะใช้เวลาล้างเนี่ยสูงสุดนะครับ ประมาณสามชั่วโมงกว่านะครับแต่ว่ามันจะประหยัดน้ำและประหยัดพลังงานมากกว่าโปรแกรมอื่นๆ กดอันที่สองนะครับต่อมาอันนี้จะเป็น Intensive นะครับสำหรับการล้างหนักนะครับ ถ้าภาชนะสกปรกมากก็ใช้โปรแกรมนี้นะครับ ต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นเป็นโปรแกรม normal นะครับก็คือล้างจานล้างแก้วที่สกปรกทั่วไปนะครับ อีกอันนึงนะครับอันนี้จะเป็นโปรแกรม Rapid ล้างด่วนนะครับก็จะล้างเร็วภายในสี่สิบนาทีนะครับก็แนะนำว่าอย่าสกอย่า ภาชนะก็ไม่สกปรกมากนะครับก็ใช้ตัวนี้ได้ อันต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น Pre-wash นะครับ ก็คือเป็นการล้างน้ำเปล่าเท่านั้นนะครับ อันนี้จะไม่มี detergent ออกมา แล้วก็น้ำก็จะไม่มีอุณหภูมิความร้อนด้วยนะครับ เป็นล้างน้ำเย็นธรรมดา นะครับ detergent ไม่ต้องใส่ล้างแต่น้ำเปล่า ส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น half load นะครับ ก็คืออ่าสามารถ ถ้าเรามีภาชนะไม่เยอะนะครับ เราสามารถเลือกอันนี้ก็ได้นะครับ มันจะล้างสำหรับล้างจานแค่ครึ่งถังนะครับ เราใส่ภาชนะไม่ต้องเต็มถัง เราก็ใช้สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้ นะครับ ก็เลือกโปรแกรมตามที่ต้องการ สมมุติว่าผมเลือกอันนี้นะครับ โปรแกรม normal พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดประตู ครับ เครื่องก็จะเริ่มทำงานเลยนะครับ พอเราปิดปุ๊บเดี๋ยวเราพักหนึ่งเราก็จะได้ยินเสียงเครื่องเริ่มทำงานนะครับ ลองปิดแบบ นะครับ หยิบอันนั้นให้หน่อย ตารางตาราง อ่าทีนี้นะครับในคู่มือนะครับ เขาจะมีตารางนี้นะครับ ลูกค้าสามารถดูตารางนี้ได้นะครับ เขาจะบอกว่าโปรแต่ละโปรแกรมเนี่ยใช้ทำอะไรบ้าง แล้วก็อุณหภูมิน้ำอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ใช้เวลาทำงานกี่นาทีนะครับ แล้วก็ ใช้น้ำกี่ลิตรนะครับ ใช้พลังงานเท่าไหร่นะครับ กี่วัตต์ ก็เขาจะมีบอกในนี้นะครับ ตารางนี้สามารถเอาไปดู ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ โอเค ก็ขอจบการสาธิตการใช้งานนะครับ รุ่นนี้ใช้ง่ายนะครับ ไม่ได้ใช้ยากนะครับ Franke รุ่น FDW หกหนึ่งสาม E หก P A บวกนะครับ ขอบคุณครับ